บ้านสามผง ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ชุมชนริมฝั่งแม่น้ำสงคราม ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยต้นทุนทางทรัพยากรธรรมชาติ โดยระบบนิเวศลำน้ำสงครามนั้น ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลก หรือแรมซาร์ไซต์ลำดับที่ 15 ของประเทศ ชาวบ้านสามผง ยึดหลักสามธรรม เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้แก่ ธรรมะ ธรรมชาติ และวัฒนธรรม ขณะเดียวกันยังมีการสืบสานภูมิปัญญาการทอผ้าไหมมัดหมี่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามปราณีตด้วยวิถีชีวิตที่ผูกพันกับลำน้ำสงคราม จะมีการแปรรูปปลานานาชนิด ด้วยภูมิปัญญาอย่างเรียบง่าย เช่น ปลาร้า ปลาส้ม ปลาแห้ง ซึ่งปลาส้มและปลาแห้งนี่เอง คือวัตถุดิบต้นทางที่บ้านสามผง เลือกใช้ในการเพิ่มมูลค่า ตามโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพด้วยนวัตกรรม ภายใต้ BCG โมเดล โดยกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมกับจังหวัดนครพนม การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เชื่อมโยงกับอาหารที่บ้านสามผง จะมีความน่าประทับใจอย่างไร ชวนทุกคนไปสัมผัสพร้อมๆกัน
ในส่วนของตำบลสามผงนะครับโดยเฉพาะชุมชนสามผงจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ให้พี่น้องนะครับที่จะมาร่วมชมและก็ติดตามสถานที่นะครับก็อย่างเช่นนะครับก็มีวัดโพชัยซึ่งมีโบสถ์ที่เก่าแก่เป็นศิลปะเวียดนามและทางชุมชนนะครับก็มีการท่องเที่ยวชุมชนในหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับก็จะมีการให้ท่านได้ปฏิบัติธรรมนะครับพร้อมด้วยการที่จะมาดูรูปแบบสถานที่ที่ท่านหลวงปู่มั่นมาจำพรรษาที่นี่นะครับ แลนด์มาร์คนะครับของชุมชนโดยเฉพาะหอพระไตรปิฎกนะครับซึ่งเราถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญจะมีคนมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับมากราบไหว้หลวงปู่มั่นนะครับบริบทตรงนี้ก็เป็นที่ท่านหลวงปู่มั่นมาจำพรรษานะครับ หินพระเนานะครับซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ซึ่งใครจะขออะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาถ้าลูกหลานเราจะไปเมืองนอกก็จะไปกราบไหว้แล้วก็สักการะท่านนะครับแล้วก็เราจะไปดูที่เจดีย์ศรีบุรพาจารย์นะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำซึ่งเราจะมี3องค์แล้วก็จะประดิษฐานที่นั่นนะครับโดยเป็นเจดีย์ของหลวงปู่คำพันธ์จันทูปโมนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านจะได้ไปล่องเรือดูธรรมชาตินะครับในเขตแรมซาไซต์เป็นแม่น้ำระดับประเทศนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นๆเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่บ้านศรีวันชัยนะครับตรงนั้นก็จะสวยมากนะครับซึ่งเราก็จะมีวิถีชีวิตประมงนะครับในการยกยอการใส่ตาข่ายเป็นอุปกรณ์พื้นบ้านนะครับที่เราได้ทำกันมาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะครับ
มาเยือนถึงแหล่งปลาแม่น้ำสงครามทั้งที มื้อกลางวันที่บ้านสามผง เราจึงได้ลิ้มลองสารพัดเมนูปลาสดๆ ที่ยกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวเต็มสำรับทั้งต้มปลานาง ลาบแหลวปลาตอง ปลาวงแห้งทอดกรอบและปลาส้ม ส่วนของหวานคือข้าวยาคู ขนมที่หารับประทานไม่ง่ายแล้วในปัจจุบัน และเมนูที่เป็นพระเอกในวันนี้คือ ปลากรอบสมุนไพร ที่มีส่วนประกอบของปลานานาชนิดจากแม่น้ำสงคราม ปรุงรสเขาเครื่องสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพ
กลุ่มปลาตากแห้งของบ้านสามผงศรีวันชัยนะคะ วันนี้จะมาทำปลาตากแห้งของเราก่อนนะคะ ปลานี้คือเราได้มาจากแม่น้ำสงครามค่ะ ประกอบไปด้วยปลาแก้วนะคะ
อันนี้ปลาคาบของค่ะ เรามาตัดหัวแล้วก็ทำความสะอาด ตากแล้วเราก็จะเอามาทอด
ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการทอดจะมาปรุงรส พอน้ำมันได้ที่นะคะ เราก็เอาปลาลงใส่ในกระทะเลยค่ะ เวลาเราทอดมันก็จะใช้ไฟปานกลางค่ะ เพื่อจะให้มันสุกได้ที่ค่ะ แล้วก็จะให้มันเหลืองสวยงามออกมาได้สวยงามค่ะ เพราะว่าปลาตัวนี้จะเป็นปลาขนาดกลางต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ หลังจากเราทอดปลาได้มาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปรุงรส อันนี้เราจะทำเป็นรสต้มยำนะคะ เราก็มีใบมะกรูดทอด ตะไคร้ทอดค่ะ ผงปรุงรสต้มยำนะคะ หอมทอดค่ะ และตัวนี้คือกระเทียมทอดค่ะ เราก็จะมาคลุกเคล้าเข้ากันนะคะ เราก็จะลงตะไคร้ก่อนนะคะ แล้วก็เราจะลงใบมะกรูดทอดนะคะ หอมทอดค่ะต่อไปก็เป็นกระเทียมทอดนะคะ ต่อไปก็เป็นผงปรุงรสค่ะคลุกเคล้าเขาใส่เลยนะคะ เราอยากได้รสอะไรเราก็สามารถปรุงเอาได้ค่ะ พอเราคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ออกมาก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้ค่ะ สีสดน่ารับประทานมากค่ะ เราก็จะมาทำการใส่บรรจุภัณฑ์ค่ะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับปลาของชุมชนบ้านเรานะคะ
เรียกว่าชิมกันเพลินเลยทีเดียว ใครอยากลิ้มลอง สามารถอุดหนุนผลิตภัณฑ์ใหม่นี้กันได้ มาในบรรจุภัณฑ์น่าซื้อหา สะดวกพกพาแบบนี้เลย และอีกเมนูอร่อยเด็ดไม่แพ้กัน นั่นคือ ปลาส้มทอดสมุนไพร เมนูง่ายๆแต่อร่อยเสมอ ยิ่งเมื่อได้รับการพัฒนาเทคนิคการเก็บรักษาคุณภาพ และยืดอายุด้วยการซีลสูญญากาศ เท่านี้ก็พร้อมเป็นของฝากจากบ้านสามผงแล้ว
ปลาส้มแผ่นนี้เราคือใช้ปลานวลจันทร์ค่ะนำปลามาแล่เอาเฉพาะเนื้อแล้วก็มาบดแล้วก็มาทำเป็นแผ่น
แบบนี้ค่ะ คือตอนนี้เราจะมีมาแปรรูปใหม่นะคะ คือจากส้มแผ่นจากส้มตัว เราจะมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะนำมาทอดสมุนไพรเพิ่มมูลค่าของเรานะคะ
เพิ่มมูลค่า ทอดประมาณ 20-30 นาทีก็ได้จ้า แล้วแต่ชอบว่าชอบกรอบชอบแข็งชอบนิ่ม
ไฟอ่อนนะคะ ปานกลางค่ะ
ค่ะหลังจากทอดเสร็จแล้วนะคะปลาส้มแผ่นก็จะได้ประมาณนี้ค่ะแล้วก็นำปลาส้มมาคลุกสมุนไพรเลยคลุกก็จะมีใบมะกรูดทอดพริกทอดจ้ะอันนี้กระเทียมเจียวอันนี้หอมเจียวค่ะ ก็จะได้เป็นปลาส้มทอดกรอบสมุนไพรออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้เลย
ที่เราผสมคลุกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นำมาบรรจุภัณฑ์นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นปลาส้มทอดสมุนไพรนะคะ เราสามารถเก็บในตู้เย็นไว้ได้นะคะ ประมาณ1อาทิตย์นะคะ ไม่เสียค่ะ
และแน่นอนว่าส่วนที่เหลือจากการผลิต ไม่ว่าจะเป็นหัวปลา หางปลา ก้างและเกล็ด ทางชุมชนบ้านสามผง จะนำมาหมักทำหัวเชื้อปุ๋ยหมักชีวภาพสูตรเข้มข้น ที่นำไปรดแปลงผักของชุมชน ได้ผลผลิตงอกงามดีนักหนึ่งวันที่บ้านสามผง อาจทำให้ผู้มาเยือนตกหลุมรักความเงียบสงบเรียบง่ายของผู้คนที่ใช้ชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง อยู่กับธรรมะและธรรมชาติอย่างกลมกลืน โดยไม่ลืมอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม อันเป็นรากเหง้า พร้อมด้วยการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนด้วยนวัตกรรม สู่การต่อยอดสร้างอาชีพ และสร้างรายได้อย่างมั่นคง และยั่งยืน
ถ้ามีโอกาสนะเขาขออยากจะเชิญชวนนะครับท่านทั้งหลายนะครับ ก็ยินดีที่จะต้อนรับเข้าสู่ตำบลสามผง เราก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนานะครับ ก็จะได้มีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ดูนะครับ เพื่อจะได้เป็นการนำไปประพฤติปฏิบัติให้ดีขึ้นนะครับ